สวัสดีครับ ผมชื่อนายนันธวัฒน์ เจริญสกุลนะครับ เลขที่ สิบ ห้อง สี่ ชั้นปีที่ สอง รหัสนักศึกษา หก สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ วันนี้จะมาสอนทักษะการเลี้ยงบอลนะครับ มี สาม วิธีการดังนี้นะครับ ทักษะที่หนึ่งนะครับ เป็นการเลี้ยงลูกบอลด้วยหลังเท้านะครับ มีวิธีการดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับชำเลืองลูกบอลนะครับชำเลืองดูลูกบอล สองโน้มตัวไปข้างหน้า สามใช้หลังเท้าทั้งสองข้างแตะบอลเบาๆนะครับ สี่ใช้หลังเท้าทั้งสองข้างสลับกันแตะเลี้ยงบอลไปข้างหน้าครับ ทักษะที่สองนะครับ เป็นทักษะการเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ มีวิธีการดังนี้ หนึ่งนะครับชำเลืองดูลูกบอลนะครับ สองใช้ข้างเท้าด้านในสัมผัสบอลเบาๆนะครับ สามใช้ข้างเท้าด้านในทั้งสองข้างเลี้ยงบอลไปข้างหน้านะครับ ทักษะที่สามนะครับ เป็นทักษะการเลี้ยงลูกบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับ มีวิธีการดังนี้ หนึ่งนะครับชำเลืองดูลูกบอล สองใช้ข้างเท้าด้านนอกทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวา สามเขี่ยบอลเบาๆไปข้างหน้าครับ สำหรับทักษะการเลี้ยงลูกฟุตบอลก็มี สาม ตัวอย่างอย่างนี้นะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ